สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึงวันที่ 15 กันยายน 2565 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ อาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่อง การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ แล้วก็เลขนำโชคค่ะ อาจารย์ขออนุญาตเอาไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ ชาววันอาทิตย์ ปักแรกของเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ดูการงานกันก่อนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ ขึ้นสี่ดาบค่ะ สี่ดาบการงานช่วงนี้ของชาววันอาทิตย์นะคะ มันรู้สึกว่ามันนิ่ง มันไม่ขยับเขยื้อน มันอยู่กับที่นะคะ บางครั้งอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆ เซ็งๆ ไม่อยากทำอะไรนะคะ เป็นไพ่ของการบอกว่าอยากพักผ่อนนะคะ เหนื่อย ท้อ ล้า หมดกำลังใจ มาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ จะเป็นอย่างไร ขึ้นสามไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้าคนเรานะคะ เหนื่อยแล้วก็ลุกได้ใช่ไหมคะ ท้อแล้วก็ลุกพร้อมที่จะเดิน สามไม้เท้าอาจจะอยากเปลี่ยนงาน อยากจะหางานใหม่นะคะ อาจจะอยากเดินทางไปทำงานทางไกล ไปทำงานต่างประเทศ เพื่อที่ว่ารายได้จะดีขึ้น แก้ไขปัญหาหนี้สินต่างๆ หรือต้องการเพิ่มคุณภาพของชีวิต เพิ่มชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยลักษณะของการต้องการหางาน ออกหางานนะคะ ใบต่อไปค่ะ อัศวินดาบ อัศวินดาบนี้เป็นไพ่ของคนที่อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว เป็นไพ่ของวัยทำงานนะคะ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะบุกนะคะ ไพ่ใบนี้ ต่อไปค่ะ ชาววันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นสี่ไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้านี่คือความสุขแล้วนะคะ เจอปัญหาอะไรต่างๆมามากมายเลยนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ แต่ในที่สุดท่านจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ เหนื่อยท้อหยุดพักนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ พลัง ดีๆที่ท่านจะได้รับก็คือพลังจากครอบครัวความรักนะคะจากครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าลูกหลานบริวารสามีภรรยานี่แหละที่จะช่วยเกื้อหนุนกันให้กำลังใจกันในการทำงานนะคะ คำว่างานนะคะอาจารย์รวมทุกงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานรับราชการงานออฟฟิศนะคะงานธุรกิจส่วนตัวรวมทั้งน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ไม้เท้านะคะหมายถึงงานสีไม้เท้าก็คือความมั่นคงเพราะฉะนั้นสรุปนะคะว่าชาววันอาทิตย์ตอนแรกอาจจะเหนื่อยๆและล้าเจอปัญหาหลากหลายอย่างทำให้ท้อทำให้อยากออกจากงานบางครั้งอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันในหน่วยงานหรือในบริษัทแต่ในที่สุดทุกอย่างก็ลงตัวนะคะอาจจะเป็นว่าเพราะว่าเคยอยู่กันแบบพี่แบบน้องบริษัทนั้นหรือหน่วยงานนั้นเคยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันถ้าเป็นธุรกิจนะคะท่านก็จะเจอลูกค้าดีเจอลูกค้าที่ผูกสัมพันธ์กันมานานค้าขายกันมานานแม้ว่าจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันในที่สุดก็จะเข้าใจกันได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงินพลังงานใบแรกนะคะขึ้น7ไม้เท้าค่ะ7ไม้เท้าการเงินช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ7ไม้เท้าจะต้องดิ้นรนนะคะเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าจะได้มารู้สึกว่าเหนื่อยท้อไม่เหมือนเดิมค่ะ ใบต่อไปค่ะ Strength ก็บอกว่าให้ทำบัญชีบ้างนะคะการเงินบางครั้งถ้าเราใช้แบบไม่ทำบัญชีนะคะไม่ทำรายรับรายจ่ายว่ารับเท่าไหร่จ่ายออกไปเท่าไหร่ไม่พิถีพิถันก็ใช้แบบเพลินนะคะใช้จนลืมตัวแบบนี้ก็จะเกิดปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะชาววันอาทิตย์ลองมาจับปากกาจับสมุดดูนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ใบต่อไปขึ้น9เหรียญเห็นไหมคะเนี่ย9เหรียญคือความมั่งคั่งนะคะการเงินของท่านนะคะจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากปัญหาที่เจอล้มลุกคลุกคลานไปไม่ไหวแต่ลองมาประหยัดลองมาคิดหารายรับรายจ่ายลองหาวิธีว่าจะทำอย่างไรปัญหาต่างๆจะจบแล้วท่านก็สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ สุดท้ายเป็นไงคะสุดท้ายก็ยังเป็น2ดาบนะคะ2ดาบนี้ก็ยังเป็นความลังเลใจว่าสิ่งที่เราแก้ปัญหามาตอนนี้มันจะผ่านไปจริงไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอีกเพราะว่าเคยมีปัญหามามากแล้วขอจับเพิ่มนะคะจับเพิ่มได้ The Hermit ค่ะพระฤาษีถ้ามองทางด้านการเงินนะคะไพ่ก็จะบอกว่าให้ประหยัดให้อยู่แบบพอเพียงนะคะคำว่าพอเพียงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะถ้าคนใดนะคะท่านใดเขามีเงินเยอะมีธุรกิจหรือว่ามีทรัพย์สมบัติเยอะคำว่าพอเพียงของเขาอาจจะมากนะคะสำหรับเราแต่นะคะคำว่าเรานี่หมายถึงเปรียบเทียบกับตัวเองนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูแล้วว่าเราอยู่กับอาชีพธรรมดานะคะอาจจะเป็น ข้าราชการธรรมดาอย่างนี้นะเราก็ดูว่าเราควรจะพอเพียงแบบไหนนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายบอกว่าให้พอเพียงให้ประหยัดแล้วท่านจะอยู่อย่างมีความสุขค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะ ขึ้น Justice ค่ะ Justice ระวังคนมีคู่จะเข้ามาหานะคะ ใบต่อมาขึ้นเด็กถือถ้วยอย่าใช้อารมณ์แบบเด็กๆนะคะ ความรักบางครั้งถ้าใช้แต่อารมณ์โอกาสที่จะผิดพลาดก็มีเยอะ สุดท้ายค่ะเด็กถือไม้เท้าเห็นไหมคะคนโสดนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะยังเป็นรักแบบเด็กๆยังไม่มีอะไรมั่นคงแน่นอนพร้อมที่จะเดินหน้าพร้อมที่ก้าวไปข้างหน้าเสมอมาก็รักไม่มาก็ไม่เป็นไรมาจีบก็ชอบไม่จีบก็ไม่เป็นไรนะคะแต่สิ่งที่ให้ระวังก็คือคนที่เขามีคู่แล้วนะคะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนขึ้น Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune นี่เป็นกงล้อชีวิตที่ทำให้ท่านและเขาได้มาพบกันนะคะ ต่อไปค่ะขึ้นเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญก็คือเริ่มต้นที่จะสร้างครอบครัวเริ่มต้นที่จะ คิดหาธุรกิจการที่ว่ามีความรักให้กันเฉยๆแต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่าเราจะวางแผนชีวิตอย่างไรเราจะใช้ชีวิตคู่แบบไหนนะคะเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะ ใบต่อมาค่ะเป็นสี่ถ้วยสี่ถ้วยนะคะให้เราระมัดระวังบ้างบางสิ่งบางอย่างที่เรามุ่งหวังมุ่งมั่นเกินไปแล้วทำไม่ได้ก็จะทำให้เสียใจนะคะ อีกใบค่ะ Knight of Cups ปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ในด้านความรักนะคะท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนหนึ่งนะคะให้ระวังว่าสิ่งที่เราคุยกันพูดกันวางแผนกันนะมันเกินกำลังเราไหมถ้าเกินกำลังเรานะคะเราไม่สามารถทำได้ถ้าไม่สามารถทำได้ปัญหาที่ตามมาคือการทะเลาะการขัดแย้งนะคะทำให้เศร้าโศกเสียใจทำให้ความรักนั้นไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะคะอันที่สองนะคะถ้าเด็กถือเหรียญอย่ามองที่วัตถุอย่ามองที่เงินมากเกินไปความรักให้มองที่จิตใจมองที่ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันความเข้าใจกันเอื้ออาทรกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านไปมองที่วัตถุให้ความสำคัญกับวัตถุความรักของท่านย่อมล้มเหลวค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะขึ้น3เหรียญค่ะ3เหรียญนี้ดีมากเลยนะคะพ่อแม่ลูกช่วยกันทำมาหากินก่อร่างสร้างตัวค่ะ ใบต่อไปค่ะขึ้น6เหรียญ6เหรียญการดูแลช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะคะมีอะไรปรึกษากันมีอะไรช่วยเหลือกัน ต่อไปขึ้น The World ความสุขสมบูรณ์เลยนะคะเพราะว่า3ใบที่อาจารย์เปิดมานี้เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันเป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเลยนะคะถ้า3ใบนี้ขึ้นมาทั้งช่วยเหลือทั้งดูแลทั้งปล่อยวางได้ใช่ไหมคะนี่ถือว่าเป็นไพ่ดีสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนรวมทั้งคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะขอดูใบสุดท้ายค่ะใบสุดท้ายขึ้น2เหรียญนะคะ2เหรียญก็เป็นปกติธรรมดาของชีวิตคู่ทุกคู่แหละค่ะอาจจะมีการลังเลใจบ้างการไม่เข้าใจกันบ้างการสับสนวุ่นวายบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสุขภาพนะคะสุขภาพของชาววันอาทิตย์เป็นอย่างไรขึ้น1ดาบ1ดาบคือสุขภาพแข็งแรงดีนะคะแต่อย่าลืมว่าดาบทุกใบก็คือปัญหาอุปสรรคก็แม้ว่าเราจะแข็งแรงนะคะร่างกายแข็งแรงทำทุกอย่างได้แหละแต่ก็อย่าลืมไปเช็คสุขภาพและดูแลสุขภาพตัวเองเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ1ดาบแข็งแรงแน่นอนแต่ก็ความไม่ประมาทนะคะเป็นสิ่งที่ดีก็ควรจะเช็คสุขภาพค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะชาววันอาทิตย์มีโชคมีลาภบ้างไหมนะคะ ได้2ถ้วยค่ะ2ถ้วยนี้เป็นโชคเป็นลาภที่จะมีคนนำมาให้นะคะอาจจะเป็นคนรู้จักเป็นคนรักนะคะนำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆมาให้ค่ะถือว่าชาววันอาทิตย์ดวงดีนะคะมีโชคมีลาภแล้วก็การงานนะคะการงานก็จะพัฒนาจากที่ว่านิ่งเฉยหรือว่าอยากย้ายอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะโดยรวมนะคะชาววันอาทิตย์อยู่ในช่วงของดวงดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างดียกเว้นนะคะยกเว้นเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนอย่ามองที่วัตถุอย่ามองที่การเงินตัดตรงนี้ออกไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเองค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูเลขนำโชคค่ะสำหรับชาววันอาทิตย์เลขนำโชคสำหรับชาววันอาทิตย์มีตัวไหนบ้างคะ เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคสำหรับชาววันอาทิตย์จากไพ่ยิปซีพลังงานใบแรก The Sun The Sun นี้เป็นเลข1กับเลข9นะคะใบที่2เป็น Death นะคะ Death นี้เป็นเลข1กับเลข3และสุดท้าย The Moon The Moon เป็นเลข1กับเลข8ค่ะ เลขนำโชคสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะเลขดีๆสำหรับท่านมีเลข1เลข9เลข1เลข3แล้วก็เลข1กับเลข8ค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะอาจารย์จะจับไพ่ออราเคิลนะคะว่าไพ่ออราเคิลมีอะไรจะแนะนำท่านบ้างนะคะลองให้ไพ่ออราเคิลแนะนำดูนะคะว่ามีอะไรที่ควรทำในช่วงนี้ Oracle นะคะใบแรกค่ะ Victim นะคะใบแรกนี้บอกว่าเหยื่อนะคะคำว่าเหยื่อนะคะก็คือเป็นไพ่ที่เตือนตัวเราเองคำว่าเหยื่อนี่บางครั้งเหยื่อของตัวเราเองก็คือความคิดของเราเองที่เราเคยอกหักเสียใจหรือว่าเราเคยทำอะไรล้มเหลวในอดีตแล้วเราเอาตรงนั้นนะคะมาเป็นจุดด้อยของเราไม่ยอมพัฒนาไม่กล้าที่จะก้าวออกไปไม่กล้าที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคไม่กล้าทำอะไรเลยนั้นก็คือตัวเรากลายเป็นเหยื่อนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าเป็นเหยื่อไม่ว่าจะเหยื่อความคิดตัวเองหรือเหยื่อกับความคิดของคนอื่นนะคะบางทีเราก็ถูกคนอื่นนะใส่ความรู้สึกเข้ามาว่าเราไม่เก่งเราไม่มีความสามารถเราทำไม่ได้แล้วเราก็จะกลายเป็นแบบนั้นว่าเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้ไพ่ใบนี้นะคะจงก้าวออกมาจงพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะทำท่านไม่ใช่เหยื่อนะคะจะต้องบอกตัวเองแบบนี้ ใบต่อไปค่ะ Joy นะคะ Joy นี้เป็นความสนุกสนานร่าเริงนะคะหาเวลาหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะอย่าหมกมุ่นอยู่กับงานอย่าทำงานมากเกินไปใช้เวลาพักผ่อนใช้เวลากับความสุขส่วนตัวค่ะ ใบสุดท้ายแนะนำว่า Gossip นะคะ Gossip นะคะเป็นการพบปะสังคมออกไปหาเพื่อนพบปะเพื่อนบ้างนะคะไปหาคน ใหม่ๆที่เราควรจะรู้จักอย่างนี้นะคะเป็นการเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นการเรียนรู้ทางด้านการค้าขายออนไลน์หรือว่าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะเขาแพ็คของขายเนี่ยบางทีเราดูเหมือนกับเป็นสิ่งง่ายๆที่เขาแพ็คของมาส่งเรานะแต่ความจริงแล้วมันยุ่งยากนะคะมันมีเทคนิคหลายอย่างก็ลองออกไปดูนะคะการออกไปคือการออกไปศึกษาหาความรู้ประสบการณ์นะคะประสบการณ์ตรงคือสิ่งที่ดีที่สุดคือครูสอนที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นคำว่า gossip ไพ่จะบอกว่าให้เปิดเผยตัวเองออกหาเพื่อนออกหาสังคมออกเรียนรู้นะคะหาประสบการณ์ดีๆให้กับตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับคนอื่นบ้างนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ